หนูร้องเพลงแต่ตอนปสามค่ะไอ้งวดนั้นครูเพิ่นอยากได้เด็กน้อยไปแข่งหัตถกรรมค่ะ แล้วบัดนี้เห็นหนูหนูมักไปยืนจอบเบิ่งอยู่ข้างประตูห้องซ้อมร้องเพลงเนาะแล้วเพิ่นเห็นเด็กนี่คือมีความอยากร้องเพลงเราก็เลยจับมาร้องร้องเบิ่ง
อืม
ตั้งแต่ตอนปสามมันเราก็สอนมาเรื่อยๆเสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจหายหัวใจน้องนี้แทบขาดพี่จะลาแล้วน้องแก้วต้องจำนิราชดังถูกสายฟ้าฟาดหัวใจน้องจะขาดแล้
โอ้
ว
ยสุดยอดมาก
สวัสดีค่ะหนูน้องแก้มปนัดดาอายุสิบห้าปีมาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ
สวัสดีครับน้องแก้ม
สวัสดีจ้า
เป็นยังไงบ้างมาทัวร์คอนเสิร์ตสองวันกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
กะดีใจค่ะได้มาแบบอยู่รอบนี้ก็ได้มาอยู่แบบเป็นครอบครัวเดียวกันของสาวน้อยเลยล่ะค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ
อืม
ค่ะ
ก่อนหน้านี้พี่เคยเห็นหน้าเราที่ไหนนะ
หลายหม่องเลยค่ะ
เคยมาออดิชั่น หลายหม่องเลย
สามหม่อง
หม่องไหนบ้าง
ครั้งแรกครั้งแรกที่แรกอยู่ศรีสะเกษค่ะเป็นงานของมาร์คพระมาร์คซองโลกค่ะอันนั้น
เราเป็นคนเราเป็นคนจังหวัดไหนนะ
อยู่ชัยภูมิค่ะ
แต่ไปออดิชั่นที่ศรีสะเกษ
แม่นค่ะเพราะว่างวดนั้นได้ไปในนามของพระมาร์คเพิ่นให้ไปร้องเพลงแล้วบัดนี้แม่เห็นเพิ่นบอกว่ารับออดิชั่นหนูก็เลยได้ลองเข้าไปออดิชั่นเบิ่งค่ะ
อืมแล้วครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนี่อยู่บ้านเจ้าของค่ะอยู่บ้านตลาดจัตุรัสอำเภอจัตุรัสชัยภูมิค่ะก็เลยลองไปแจมเบิ่งค่ะ
อืม อันนั้นคือไปแจม
ค่ะ
เป็นยังไงกระแสตอบรับหนึ่งสอง
กระแสตอบรับดีค่ะแต่เพิ่นก็บอกว่าเออให้เรียนจบก่อนจั่งมาอีกรอบหนึ่ง
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นสิบสี่คือกันค่ะ
อ๋อที่ร้องเพลงหอบฝันใช่ไหม
หอบฝันนั่นรอบแรกค่ะ
เออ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 
รอบสองนี่มาเพลงอยากเอิ้นอ้ายว่าหลายใจค่ะ
อ๋ออ่ะไหนลองสิเพลงเพลงหอบฝัน
หอบฝัน
อือฮึ
หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจพอยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ
อ๋อจำเสียงได้แล้ว แล้วก็คือตอนนั้นเราคือมาออดิชั่นแล้วรับแล้ว
ใช่ค่ะ แม่นค่ะ
แต่ว่าเราอายุแค่
สิบสี่ยังเรียนบ่จบค่ะ
สิบสี่เออแล้วก็ครั้งล่าสุดที่เราไปออดิไปอีกรอบหนึ่งขึ้นบนเวทีคือที่
ขึ้นบนเวทีก็บ้านตลาดค่ะอำเภอจตุรัส
อืมวันนั้น
ชัยภูมิค่ะ
อ๋อจากวันนั้น ถึงวันเนี้ยหนึ่งปีความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างที่ว่าเฮ้ยรอที่จะขึ้นเวทีแบบแบบแบบจริงจังแล้วนะตอนเนี้ยความรู้สึกเราเป็นยังไง
ก็ตอนแรกหนูก็ไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าสิได้ มาอยู่แล้วล่ะค่ะก็นึกว่าบอสเขาบ่ได้คัดเลือก
อืม อืม
ก็เลยยังบ่ได้เตรียมตัวหยังมากแล้วบัดนี้พอบอสเขาบอกเออไอ้หนูเรียนจบแล้ว
อืม
บอสก็เลยให้มาก็รู้สึกดีใจค่ะ
อืม อืม
ได้มาทำงานร่วมกับวงค่ะ
อืม ที่บ้านที่บ้านเราทำอาชีพอะไร
พ่อหนูเป็นพนักงานเทศบาลค่ะแม่อยู่บ้านซื่อๆค่ะ
แล้วร้องเพลงตั้งแต่ตอนไหน
หนูร้องเพลงแต่ตอนปสามค่ะ
ไปเรียนร้องเองหรือว่า
ไอ้งวดนั้นครูเพิ่นอยากได้เด็กน้อยไปแข่งหัตถกรรมค่ะแล้วบัดนี้เห็นหนูหนูมักไปยืนจอบเบิ่งอยู่ข้าง ประตูห้องซ้อมร้องเพลงเนาะแล้วเพิ่นเห็น เด็กนี่คือมีความอยากร้องเพลงเราก็เลยจับมาลองร้องเบิ่ง
อืม
ตั้งแต่ตอนปสามมันเราก็สอนมาเรื่อยๆค่ะ
ตอนตอนปสามร้องเพลงอะไร จำได้ไหม
โอ้ นานเลยค่ะเพลงสมัยแต่ก่อนพอค่ะ
จำได้ไหม อ่ะตอนตอนประถมอ่ะประกวดร้องเพลงอะไรตอนศิลปะหัตถกรรม
ด่วนพิศวาสค่ะ
อะไรนะ
ด่วนพิศวาส
ลูกทุ่งกับหมอลำใช่ไหมใช่เสียงรถด่วนใช่ไหมเอาลองดิ
<laughs> แม่ค่ะ
เอาเอาหายใจก่อน
โอเค
หนึ่งสองสาม
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย แววดังฟังแล้วใจหาย หัวใจน้องนี้แทบขาด พี่จะลาแล้วน้องแก้วต้องจำนิราช ดังถูกสายฟ้าฟาดหัวใจน้องจะขาดแล้
โอ้โห
ว
สุดยอดมาก ทั้งลูกทุ่งทั้งหมอลำ
ค่ะ
อืมแล้วทำไมถึงจะมาชอบหมอลำอ่ะ
กะ หนูก็มักเบิ่งหมอลำแหล้วค่ะ แล้วบัดนี้มีแรงบันดาลใจของวงเนี่ยแหละค่ะ ของพี่อุ๋งอิ๋งนำ
อืม
ก็อยากเป็นคือพี่ค่ะ
อืมรู้จักพี่ความรู้สึกกับพี่อุ๋งอิงที่เราเห็นครั้งแรกเรารู้สึกไงพูดออกมาเลย
ก็รู้สึก รู้สึกว่าอ้ายเขาเก่งค่ะ อ้ายเขาสู้ หนูมักอ้ายเขา
อืมแค่นี้เลย
แม่นค่ะ
แค่นี้เลยแล้วนอกจากที่เราจะมาเป็นหมอลำถ้าเราไม่ได้เป็นหมอลำเราอยากจะทำอะไร
ก็เป็นนักร้องค่ายมั้งคะ นักร้องอิสระ อย่างพวกนี้ค่ะ
อืม คือเราเราเราชอบเพลงสไตล์ไหน
ตอนแรกหนูก็ชอบพู้นแหล้ว ลูกทุ่งอินดี้พู้นแหล้วค่ะ ร้องค่ะ
อินดี้
แม่นค่ะ
เออโอเคอ่ะจากสองวันที่เราได้ขึ้นวงใหญ่เนาะความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างพูดความรู้สึกออกมา
ได้ขึ้นวงใหญ่ก็ ก็รู้สึกดีใจแหล้วค่ะ ที่บอสเพิ่นเห็นเด็กน้อยตา เด็กน้อยผู้นี้ก็ให้
เด็กน้อยตาดำๆ
<laughs> เด็กน้อยตาดำดำ เด็กน้อยผู้นี้ก็เลยได้เอามาขึ้น หนูก็ดีใจแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณบอสโจแม่นุชนะคะ แล้วก็พ่อหน่อยแล้วกันค่ะ
<laughs> เออ
ขอบคุณค่ะ
อ่าอ่ะฝากเนื้อฝากตัว
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูแหน่เด้อค่ะ ก็ฝากน้องแก้มปนัดดาคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ของสาวน้อยแหน่กันค่ะ
โอเคครับขอบคุณน้องแก้มมากนะครับยิ้มโอเค
ขอบคุณค่ะ